เมืองแกนแบรนด์ ซึ่งในการดำเนินการได้มีภาคีเครือข่ายการพัฒนาร่วมได้แก่ เทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย โดยมีแผนการดำเนินงานร่วมกันในสี่มิติ โดยมีพื้นที่กลุ่มเป้าหมายของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจากเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา และสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Fanpage เมืองแกนแบรนด์ เมืองแกนแบรนด์ ตราสัญลักษณ์ผลผลิตทางการเกษตร ที่นำเสนอผ่าน วี ที อาร์ ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ และเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ผมขออนุญาต คณะกรรมการดำเนินโครงการเมืองแกนแบรนด์ครับ เสียงปรบมือต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดรรพีพันธ์แดงตันกีครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนาครับ เป็นตัวแทนของทุกท่านและก็ท่านสื่อมวลชนนะครับ สอบถามข้อมูล ในส่วนอื่นๆนะครับ ของโครงการเมืองแกนอาจารย์
อาจารย์เลิศครับ
โอเค อาจารย์โอเคครับขอขอเรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
โอเคฮะเริ่มต้นครับเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ได้ ครั้งนี้ครับ
จริงๆแล้วเราสรุป รวบยอดสั้นๆก็คือ สิ่งที่เราดำเนินเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนากับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย เรามองว่า ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ของเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนานะครับเป็นพื้นที่
เนี่ยนะครับ
ก็
ภาพรวมทั้งหมด
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของทีมงานอันเข้มแข็งของเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนทุกส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ร่วมกันนะครับวันนี้คณบดีสี่ห้าคณะนะครับที่มาร่วมกันส่วนของ
ถ้ามาคนเดียวเขาก็ยี่อย่างได้หมด
คณะหลายๆคณะ
แล้วก็อ่าหันทั่วตัวเจ้า
ของคณาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามาเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์
มันมันก็ดีนะเจ้า อ่าชอบอะเจ้าชอบอะเนาะ
นะครับ ซึ่งนอกจากในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มีแล้วปุ๊บเนี่ย
เวลาเราไปตังใดเนี่ย เขาพกไปตัว
เราก็คิดแทนคนเมืองแกนว่าตกลงเนี่ย
เขาแบบต้องไป อ่าอ่าขอภัยมา
ถ้าเราทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยมาแล้วเนี่ย
ถ่ายถ่ายให้เขาเนาะเอาถ่ายของเขาเองไงกะเจ้า
ตลาดเราอยู่ตรงไหน
ก็ไปอีกทุกงานเจ้า
อันนี้คือความเป็นมาเป็นไป
ใช้ใครไปเรียนที่ไหนมาหรือว่าใครอย่างไร
ทีนี้มีตลาดอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยเทคโนโลยีในการขนส่งเทคโนโลยีของบรรจุภัณฑ์นะครับ
อ๋อ อ่า ดู อ่า
แล้วก็การสร้างแบรนด์
เขาก็ดูคนเดียวห้อง
เพราะฉะนั้น
ถ้าบ่เข้าใจก็ถามละอ่อนห้อง
มิติที่ท่านอาจจะเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันครบหมดเลย
เจ้า ก็
นั่นก็คือ
ชอบ
มิติในเรื่องของการส่งเสริมให้เกษตร
อายุเท่าไหร่แม่ปีนี้